เปิดภาพล่าสุด ตั๊กแตน ชลดา อวดลุคใหม่สวยขึ้นกว่าเดิมมาก เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับ ตั๊กแตน ชลดา เป็นนักร้องเพลงและนักเต้นหญิงชาวไทย เข้าสู่วงการโดยผ่านการประกวด First Stage Show ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 รวมถึงเคยเข้ารวมประกวดเงาเสียงลูกทุ่ง 357 ซึ่งจัดโดยลูกทุ่ง FM โดยเป็นเงาเสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ ต่อมาตั๊กเตนได้เซ็นสัญญาในสังกัดแกรมมี่โกลด์และเพลงไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ในอัลบั้มชุดที่ 2 ถนนค้นฝัน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด ตั๊กแตน ชลดา นักร้องดัง หลังอวดลุคใหม่ บอกเลยว่าสวยขึ้นกว่าเดิมมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพในชุดสีฟ้า ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชมอย่างมากมายว่า ลุคนี้สายฝอฉ่ำมากค่ะ สวยเลิศค่ะ ดูดีมาก ชอบน้องแตนเพราะรักษาคุณภาพคนและเสียงได้ดี ไม่เลอะเทอะเป็นตัวอย่างที่ดี สวยจังค่ะ